ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปนะ สวัสดีค่ะ เรามากิน คิมมี่ขาโชว์เร็ว Afternoon tea ไหนมีอะไรบ้างโชว์เลยครับพิน
นี่เป็นอะไรสักอย่างเป็นขนมปังทูน่า
แซนด์วิชทูน่า
แล้วก็อะไรสาหร่ายแล้วก็มีกุ้งเส้นแซนด์วิชขนมปังสักอย่าง
อะไรอะ แล้วข้างล่างเป็น
ข้างล่างก็เป็น
แยม
แยมโร
กับพายอะไรสักอย่างใช่ไหมคะคิมมี่ลองดูสิ
ใช่น่ากิน
ไหนคิมมี่กินอะไรแล้วคะไหนโชว์พี่กินสิไหนใส่น้องสิเอ้า
น่ากินมากน่ากินมาก
โอเค โอเค bye bye กินก่อนนะคะ
อันนี้ได้มาเองเนี่ย นี่ห้องใหญ่มาก มีขนมให้กินด้วยอันนี้กินไปแล้วอันหนึ่ง <laughs> ช็อกโกแลตใช่ไหม แล้วก็อันนี้เป็นเก้าอี้โยก สั่นๆ เตียงนอน แล้วก็เจอหมาม่าอยู่อันหนึ่ง
แล้วก็ขอ
นี่ ห้องน้ำ ป๊าป๊ากำลังอื้ออยู่ อ่างใหญ่มาก
ถือให้ตรงอย่าให้ก้มอย่าให้มันก้ม